สวัสดีครับคุณเอียงครับ
สวัสดีครับ
แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินครับผม
ติ๊บครับ
ผ่านพ้นไปการป้องกันแชมป์ครั้งที่3เป็นยังไงบ้างครับคุณเอียง
ประทับใจแบบเซอร์ไพรส์นะครับคือ ไม่รู้จะติยังไงสำหรับไฟนี้นะครับครบเครื่องแล้วก็ถ้าใครได้ติดตามแสงอาทิตย์มาตลอดเราจะเห็นเลยว่าไฟนี้มีครบ ฮุกบนฮุกล่างหมัดตรงอัปเปอร์คัต ครบเครื่อง ไม่รู้จะพูดยังไงประทับใจแล้วก็รู้สึก คือเห็นแววจริงๆว่าเด็กคนนี้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ
อนาคตล่ะครับคุณเอียงปีหน้าปี 2565 วางแผนยังไงครับ
แน่นอน อย่างที่ลั่นเวลาว่าไม่ว่าจะเป็น โจเฟอร์มอนตาโนที่น่าจะมาก่อนหน้านี้นะครับปัจจุบันเป็นแชมป์ ABF อยู่ นะครับตัวนี้คือหนึ่งในตัวเลือกแล้วก็คอนโด ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามติดต่อสองคนนี้ดูก่อน ดูว่าใครน่าจะ สามารถมาได้
ครับ
นะครับก็น่าจะเป็นคู่ชกคนต่อไปของแสงอาทิตย์
ครับในเรื่องของอันดับล่ะครับหลังจากที่หลุดออกมาแล้วเนี่ยไฟนี้เป็นยังไงครับ
ผมค่อนข้างมั่นใจนะค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้กลับเข้าไปในอันดับ <coughs> คือตอนนี้ อันดับ15เนี่ยผมว่าได้ละน่าจะได้คืนมาละแต่แอบหวังลึกๆว่าจะให้ขึ้นสูงไปกว่านั้นนะครับจะ14หรือ13อะไรก็แล้วแต่หวังให้ขึ้นไปมากกว่านั้น ก็อย่างที่รู้ว่ารุ่น140ปอนด์น่ะ มันเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรยอดฮิตนะครับซูเปอร์สตาร์ของโลก แข่งแย่งชิงดีกันนะครับก็แต่ยังไงก็ยังหวังว่าแสงอาทิตย์จะได้ขึ้นเข้าไปใหม่แล้วก็อยู่อันดับที่สูงกว่าเดิม
ครับแล้วก็ในส่วนของโปรแกรมไฟต์ต่อไปของ TL Boxing Promotion ครับ
ไฟต์นี่เป็นไฟต์สุดท้ายละที่เราจะ อยู่กับทางไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็เราหมดสัญญาเนี่ยคือไฟต์นี้ไฟต์สุดท้าย ก็ตอนนี้กำลัง มีคุยกับช่องอื่นอยู่ นะครับ จะเปิดยังไงดีไม่กล้าเปิดหมดแต่เอาเป็นว่าไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ ถ้าการเจรจาสำเร็จจะได้เห็นทั้ง TL และ Galaxy นะ ก็คือร่วมกันจับมือกับทีวีสักช่องหนึ่ง นะครับแล้วก็น่าจะมีการ โปรโมทกลับมาจัดมวย ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ
ครับที่ plan ไว้นี่ประมาณเดือนไหนครับปีหน้า
ที่ plan ไว้ เริ่มต้นน่าไม่ปลายกุมภาก็น่าจะเป็นต้นมีนา นะครับแต่ว่าถ้าเกิด plan ถ้าคุยกับทางทีวีสำเร็จเนี่ย ผมว่าปีหน้าเราจะได้จัดกันบ่อยขึ้นแล้วก็จะได้เห็นคู่ชกดีๆกลับมาเยอะขึ้น
ครับสุดท้ายคุณเลี้ยงฝากอะไรถึงแฟนมวยสากลชาวไทยที่ติดตามผลงานแล้วก็คอยให้กำลังใจมาตลอดครับ
ก็อย่างแรกก็สิ้นปีนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดปีปีนี้อาจจะขรุขระนิดหน่อย ครับเพราะว่าเรื่องโควิดอะไรเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เราเริ่ม set up ทุกอย่างกลับมาละเราเริ่มสั่งมวยนอกอะไรเข้ามาได้ละผมเชื่อว่ามวยโลกของไทยนะครับมวยสากลเนี่ยในปีหน้าน่าจะกลับมาตื่นเต้นนะครับแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนมวยได้นะครับยังไงฝากติดตาม TL Boxing and Galaxy Boxing Promotion รับรองปีหน้ากลับมา จะยิ่งจัดยิ่งใหญ่แล้วก็มันกว่าเดิมครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับคุณเลี้ยง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ